ไม่ต้องมาเสียเงินตัดผมร้านตัดผมฟรี
นี่ครับ แบตเตอเลียน จริงๆแล้วการตัดผมมันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับแต่มันยากอยู่นิดนึง ที่ว่าเราจะตัดที่หัวใครแค่นั้นเอง <laughs> เขาเปิดยังไง
ไม่ใช่
เปิดยังไงครับ เปิดยังไงครับ
ไม่ใช่ตัดครึ่งหนึ่งแล้วไม่จะเรียนเสียนะแบบนี้ก็ไม่เอานะ
เออสมควรแล้ว
ก็ใช่ยังไงครับ
ไม่เปิดตัดจัก100ก่อนแล้วค่อย
พอดีเลยพี่น้องไม่ได้ตัดแล้วครับเปิดไม่เป็น
นั่น
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับท้องไร่ปลายนาพาเพลินวันนี้ก็มาหาใส่เบ็ดคือเก่าครับ หมายนี้จะมากี่ทีก็ติดใจครับก็เลยกลับมาอีกครั้งเลย เดี๋ยวไปดูกันครับทีมงานของเรามีใครมาบ้างครับ
สวัสดีครับ
เทพสายลม
น้ำจริงแต่แกมาใส่เบ็ดไหมนะ แต่แกมาอย่างอื่นมากกว่ามั้ง
<laughs> จากคลิปที่แล้วนะ
ใช่
นี่ยังไม่ได้ตัดผมเลย
รอช่างรอช่าง
อ๋อรอช่าง
หาร้านไม่ได้
หาร้านไม่ได้
ให้ผู้ชนะตักไข่ดีกว่า
เดี๋ยวผมเปิดร้านแถวนี้แหละคืนนี้ <laughs> เดี๋ยวรอดูครับแล้วก็อีกคนหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
นางรองพอได้ริม
ไม้เก่าไม้เก่า
หมายเก่า
ครับ ไม้ที่เราเคยว้าวุ่นกันแต่ก่อน
เดี๋ยวเริ่มกันเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเริ่มใส่กันเลยครับผมเตรียมตัวแล้ว แถวนี้ วันนี้เราก็มาครับเหยื่อเขียดครับ ลองเปลี่ยนเหยื่อดูบ้างครับ ช่วงนี้ หัวเกาะ หาเริ่มจะยากแล้วครับ เราก็เลยเปลี่ยนเหยื่อดูบ้างครับ เพื่อจะหมานครับ ใส่เบ็ดได้ยังไม่พอนิดเลยครับ ค่ำเลย ดูบรรยากาศยามเย็นครับ ตะวันตกดิน บรรยากาศ ท้องไร่ปลายนา ลมเย็นสบายเลยครับวันนี้ นอนทุ่งนอนนา ใส่เบ็ดไม่หมดครับ เหยื่อหมด เหยื่อไม่พอใส่เบ็ดเหลืออยู่สักประมาณสัก15 คันนี่แหละครับ ไป เดี๋ยวไปดูของทีมงาน เขากลับมากันแล้วครับ ไปดู มีแต้มมีตัวไหม ผ่านโทนสายเสียบโอ้ ได้แช่เลย
ว้า
โอ้ย
หาตัวนี้นี่
5 ตัวเลย
แมน
โอ้ เอาอีกแล้ว
เก็บสายลมได้ปลาดุกใหญ่มาตัวหนึ่ง
ไหนเทพสายลม
นะครับเนาะ ในกระชังเลยครับ
โอ้
หาตัวเขาสาวก็ไปชนผมตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้โห โอ้
เปิดดูครับเปิดดูนะครับ
ทำไมใส่เบ็ดไม่หมดเลย
เหยื่อผมหมด โอ้ยปลาดุกใหญ่ ชนงามๆเลยครับนี่ โอ้เห็บใส่ลมเอาจริงแล้ววันนี้
ยังอยู่นี่
ยังนี่โอ้โห
ยัง
ยัง <laughs> เทพสายลมทำอะไรให้กินครับวันนี้
วันนี้จะผัดเผ็ดปลาไหลครับขัวปลาไหลครับ
โอ้โหหัวปลาไหล
ครับ ของอร่อยครับนี่ครับ
แย่งหน้าที่ผมแล้ว
ลองเปลี่ยนฝีมือบ้าง
<laughs>
<laughs> ผมจะลวกไปพร้อมๆกัน
โอ้ยแย่แล้วแบบนี้ เดี๋ยวรอดูครับ
พอไหมนะต้นพริกแกงครับนี่
ขวบ <laughs> กินพริก กินแต่พริก ลืมใส่พริกแกงแล้วครับ
ผู้ชน
โอ้โห ผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ได้อยู่
นี่ครับ
อันนี้แบบไม่ต้องใช้น้ำมันเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นผมผัดผมก็ใส่น้ำมัน ผัดพริกแกงไปก่อน
คนละสูตร
คนละสูตรกันเลย อร่อยคือเก๊า
เหมือนเดิมนะครับ รสดีครับ
ได้กะเพราโขกมาครับวันนี้
นี่ครับ
หอม
ของแท้ครับนี่ โอ้
โอ้ชอบปลาไหลอันนี้วะ ตัวมันใหญ่ดี
ใหญ่
ครับ ยอดเลยครับเนื้อแน่นตึ๊บ
ก็ปั่นปลาดุกนะ หั่นออกมาแล้วนะเนาะ
ครับ
เหมือนแว่นปลาดุกเลยอ่ะ
เรียบร้อย กินข้าว
แก้ว
เรียบร้อยครับ ขวบปลาไหลวันนี้
ปลาไหลไข่ต้น
ปลาไหลผม
เฮ้ย
<laughs> ใช่ไหมที่ไหล
เอาเดี๋ยวผมนี้ ดูในคลิปได้เลยดิ
เห็ด กินทีละ3ช้อนใช้สูงไม่ได้
โอ้ใครสูงให้ได้คือรีบแท้
นี่เป็นรุ่นนี่พยายามเบ็ด
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับ ผัดเผ็ดปลาไหล ผ่านต้น เนื้อแน่นปึ๊บเลย อร่อยหม้อร่องเลยพี่น้อง
อืม
เนื้อพอปั่นปลาดุกเว้ย
มันก็นั่นดีเนาะ
ต้องอะไรมากมายแล้วเนาะ
ครับ
ยอดแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ได้แล้วครับเนี่ย บรรยากาศกินข้าวแบบนี้ก็หายากอยู่ครับ กินไปได้คิดไปได้ ไปคำไหลเราไหมเนาะ
คิดตรงผมหรือเปล่า
คิดอยู่ยาวทรงง่ายดีครับพี่น้อง มาเลยครับ กินข้าวกับผมไฟครับผม
จากคลิปที่แล้วครับเทพสายลมบอกว่าถ้าได้3 โล จะยอมตัดผม
พี่ท้ายเป็นจริงเนี่ยไหม สื่อป่ามาใหม่หรือเปล่า
<laughs> โอ้ย
ปกติมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
เรียบร้อยเลยคุมพาล้อแล้ว
พอดีนะครับแต่กระจาง200ครับ ไปต่อมาเสียเงินตัดผมตัดผมฟรี
นี่ครับ แบตเตอเลียน จริงๆแล้วการตัดผมมันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับแต่มันยากอยู่นิดนึง ที่ว่าเราจะตัดที่หัวใครแค่นั้นเอง
รับเพจแล้วต้องยอมรับนะ
เขาเปิดยังไง
ไม่ใช่
เปิดยังไง เปิดยังไง
ไม่ใช่ตัดครึ่งหนึ่งแล้วมันจะเรียนเสียนะแบบนี้ก็ไปเอานะ
เออสมควรแล้ว
ก็ใช่ยังไงครับ
ไม่เปิดตัดจัก100ก่อนแล้วค่อย
พอดีเลยพี่น้องไม่ได้ตัดแล้วครับเปิดไม่เป็น
นั่น ตอนแรกว่าแต่มันพูดเล่นกันมันเอากันจริงเนี่ยพี่น้องนี่
เอาตรงคำไหนคำนั้นแล้ว
เออกำไหนกำนั้น
skinhead เลยเนี่ย
ใช่
เนี่ยลูกผู้ชาย
skinhead เลยเป็นกำลังใจให้น้องไง ขอล้างก่อนอย่าไปพูดให้หมดซัว
พานต้นก็คือพานต้นนั่นแหละ
ตอนเคได้ไปโทน
อุ้ยลูกพี่ เสียงปาตี พยายามเมคก่อน
ไปยามเบรกก่อนเถอะไป
มีปล่อยลมยางรถน่ะ ยิง
พอ
มีปล่อยยางลมรถน่ะ
เอาไว้แค่นั้นก่อนพยายามเบรกก่อนเดี๋ยวป่าจะรุด
เด็กเก๋แกวางไหมมารับด้วย เก็บรับผมด้วยนะเก๋ เนี่ยโลคือเป็นกองนะแค่อย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่มันทรงโทนสายเทียบเลยวะ เทียบ
ลูกพี่ไม่เสียใจนะ ไม่มีใครปล่อยผมแทนลูกพี่แล้ว
ก็ ตัดไม่ได้อยู่ทรงเดียวครับทรงเดิมเพราะว่าตัดแล้วต้องโลนเท่านั้น
แกต้องหาคนปล่อยผมแทนแล้วนะ
เรียบร้อยเขาจ้างตัดไม่ตัดพี่น้อง
ได้เงินอยู่ดี
น่าจะโอเคแล้วหรอวะพันต้น
พอละ
พอแล้วเนาะ
อย่าลืมนะถ้าไฟหายต้องรีบวิ่งไปนะ มันก็ว่าเบาหัวแต่ตอนนี้นะ
เป็นยังไง
รอไหม เหมือนเดิมเลยเนาะ
นั่นแหละอย่าปากดี
โอ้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 เสียไปแล้ว
นั่นแหละอย่าปากดีบอกแล้ว
เอามาหาไม่กวนคิวนี่
เจอคนจริงเข้าไปเป็นไง
นอนเกนั่นแหละ
เกม
ดูนะ ดูนะ
เออละเนืองละนางหมดเลยตอนนี้ไม่คือคนเก่าแล้วเนาะ
เบาไปหมดแล้วตอนนี้ ไม่คืนเลย
ว่ะหล่อเลยว่ะกันนี่
ใช่ผมไหมเนี่ย
ว่ะ เมียได้ผัวใหม่อีกเขานี่
ไม่เหลือเดี๋ยว ก็ไปดูเก่าจำไม่ได้ดอกนี่
ไปหายามเบ็ดกัน มีดึงมีดึงมีดึง ไหน ไหนเอ้ยโอ้โหโอ้ยเสียบยังลึกเลย เสียบคันยังลึกเลยครับโอ้โหดึงไม่ออก มา ไหน อยู่ไหม อยู่ไหมเอาอยู่อยู่อยู่ อ้าวมาแล้วครับเต็มเลข สวย กลมๆอีกแล้วครับนี่ เงาเงาอยู่นะครับ ไอ้โคไอ้โค ไอ้โคใส่สวยๆอยู่ครับ นี่ เต็มสองครับ มาดูคันนี้ครับกลมๆไหนมา อุ้ยมีไส้ใหญ่กว่าเดิมอีกครับ เต็มที่สาม ไส้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงไส้โลจนได้เลย เก็บ อุ้ย ทรงเหมือนแรงๆครับนี่ อยู่ไหมไม่คันโค้งแรงแต่ ไหน อยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหมเนี่ยทำไมมันนิ่งๆแท้ อ้าว อ้าว อ้าวทำไมมันนิ่งแท้ อ้าวมีดินตอบรับเลยครับ มีดินตอบรับกันเลย เอ้าเอ้ายังอยู่ยังอยู่มีดินอยู่ครับ ไหนล่ะ ไหนล่ะ ไอใหญ่ไหมยังไม่เห็นตัวเลย ไหนล่ะ โอ้ยใสสวยๆนี่แหละครับ กำไว้แล้วครับ เกือบหลุด ถ้าไม่กำไว้นี่ก็ไม่เหลือ พอได้เก็บครับ ยามเบ็ดหมดเรียบร้อยครับ หายังไงก็หาไม่เจอ ใส่โลเรา แต่ก็เก็บมาได้5 แต้มครับใส่งามๆอยู่ นี่ครับ ก็งามๆอยู่ครับนี่แต้มนี่ ถือว่าพอได้รุ่นครับรอบดึก แต่เราก็เสียบเหยื่อไว้หมด ทุกคันเลยครับ เหยื่อก็หมดมากเราเสียบเหยื่อไปหมดแล้วแหละ ก็ยังมีรอบเช้าให้ได้รุ่นอีกครับ ยังไงเดี๋ยวคอยดูรอบเช้ากันครับผม ผูกเปเรียบร้อยครับ ทีมงานก็ยังไม่มีใครมาเลย ยังไงวันนี้ขอนอนก่อนแล้วกันครับ ดึกแล้วเกือบจะเที่ยงคืนแล้วครับ ยังไงค่อยมาลุ้นความหมานกันต่อรอบเช้าครับ เช้าแล้วครับ เช้านี้ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ ลมฉิวมาเหมือนหน้าหนาวเลยวันนี้ ปีนี้น่าจะหนาวเร็วครับดูจากสภาพแล้วไป หากินเบ็ดกันครับ อุ้ย ลงมาคันแรกก็มีกลมๆเลยครับ ยังอยู่ไหมอุ้ยอยู่ด้วย ใส่สวยอยู่นี่ เอาไหนโอ้ ไหน เอ้า อุ้ยพัน อุ้ยพัน เนียนเปี้ย มา อุ้ยเต็มนี่เต็มใหญ่ด้วยครับโอ้เต็มเลขประเดิมเต็มเลขได้สวยเลยครับ โอ้เต็มกำเปี้ย เก็บเบ็ดมาได้4คันข้างหน้านุ่น เสียงตีอีกแล้ว ไหนปลาอะไร อุ้ยช่อนอีกแล้วครับ ไปมา พอได้เก็บอีกเต็มครับผม อุ้ยนี่ ตอนแรกหาเล่นไม่เจอครับ นี่คันจุ่มน้ำอยู่นี่ โอ้มีปลาอะไรนี่ ยังอยู่ไหมเนี่ย ไม่จุ่มน้ำแรงนะปลา โอ้ย ไม่มีดึงเลย ไหน ไปแล้วครับ โอ้ย ไม่อยู่แล้วทิ้งแต่ร่องรอยไว้ครับ ไอ้คอน้อย เก็บอีกแต้มครับ กลับมากันหมดแล้วครับ มาดูผลงาน ดูของเทพสายลมก่อนเลยครับ โอ้โหเพิ่นดู เหยื่อสีเดือนเนาะ
เหยื่อไส้เดือน แต่นี่ปลดอย่าออกกันนะมันจับมากินยังไงไม่รู้
โอ้โห เหลือแต่ขอเปล่า
เป็นตะขอเปล่า
เก็บสายลมก็คือเก็บสายลมไปละ
ก็ถือว่ายัง มาตรฐานเดิมนะครับ
มาตรฐานเดิม
ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
โอ้นี่นางรองพอได้เรียนก็มาตรฐานเดิมคือกันเลยนี่ ใช่ไหม
ไม่ใช่นะ
หลายกว่าเขาคือเก่า นี่ครับของผม
ซอฟฟองขึ้นมาหน่อย
พอมีเต็มงามๆอยู่ครับ
งามอยู่นะฟ้าอ้วนอยู่อ้วนทุกตัวเลย
ปลาอ้วน
อ้วน
เนาะเทพเนาะ
อ้วนครับ
ก็ ถือซะว่าออกมาหาตัดผมให้เทพสายลม เทพสายลมเลือกสถานที่ตัดผมนะวันนี้
ใช่ครับถ้าบรรยากาศแบบนี้ก็ไปตัดนะครับต้องหาบรรยากาศดีๆ
ที่สำคัญพี่น้อง ไม่ใช่เล่นหัวเฉพาะเทพสายลมนะครับนี่เล่นหัวผมด้วยพรานต้นอะ <laughs> เล่นทั้งลูกพี่ลูกน้อง
เดี๋ยวคลิปหน้าต้องมีอะไรใหม่ๆให้เรียนกันได้เลย เราไม่ยอมแพ้ไฟเดียวแล้ว จะไม่พี่เนาะ
อะไรวะ
อย่ารับผิดชอบด้วย กลับไปลูกเมียจำได้ไหมนี่
อ่ะนี่ก็สายแล้วครับผม สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอฝาก FC ครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้พวกเราด้วยนะครับทั้งนางรองพอได้ริม
ผมครับ
แล้วก็ท้องไร่ปลายนาพาเพลิน วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พอได้อยู่ได้กินคือเก่าแล้วพี่น้อง
โอ้ยแบบยกไม่รอด
<laughs>